โอเคนะครับผมก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม Roblox เหมือนเดิมนะครับผมนี่วันนี้เรามาอยู่กับคุณลีโอนะครับผมเหมือนเดิมนะช่องสกู๊ป
ครับ
วันนี้เราจะมาขับรถไฟในใน Roblox ครับผมแต่เป็นรถไฟโทมัสนะครับผมนี่ นี่เปลี่ยนหน้าได้ด้วยท่านผู้ชม
ใช่ครับ
<laughs>
<chuckles>
เอ้ยนี่นี่นี่เราเราขอเลือกหน้าก่อนโอ้โห เอ้า อะไรเนี่ย เอ้า ก็อันนี้ก็จะเป็นชื่อกอร์ดอนนะครับผม <laughs> แล้วก็อันนี้เป็นเจมอันนี้เพอร์ซี่แล้วก็เอ็ดเวิร์ดแล้วก็โทมัสนะครับผมแต่เราจะขับโทมัสเนาะ
ใช่ ใช่ครับใช่ ใช่ <chuckles> ใช่ครับ
แล้วคุณมาขับมาขับโทมัสกับผมอะ
<chuckles> ได้ครับ ได้ครับ
ขับรถไฟใน Roblox อันนี้เป็นผู้คุมอ้วนนะ
<chuckles> ใช่ครับ ผู้คุมอ้วน ทำไม ทำไม ทำไมมันร่วงไปงั้นน่ะ
เอ้าคุณทำอ่ะ
<chuckles> ดูหน้ามันดิ หน้ามันหลอนจัดอะ
โอ้เอ้า
<laughs>
อะไรกันเนี่ย
โอเคใจเย็น
เอาเราเราเรา
ๆ ครับ เราน่า เราน่าจะ น่าจะต้องเอา เอาสีแดงออกมั้ง คันไหน คันไหนนี่แรงสุดไม่รู้อะ
สีแดงแล้วกัน โอ้ย
<chuckles> โอเคครับ
โอ้ยผมโดนหนีบคุณอ๋อโอเคลุกมาละ
เอาขึ้นเออ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วครับ
แล้วก็โดนขวางอยู่อ่ะเราจะเอาไงเดี๋ยว
อืม เรา เราน่าจะต้อง น่าจะต้องขับ ขับเคลียร์ออกไปเลยครับ
โอเค
คัน คันสีแดงนี่แร แรงสุดเปล่าคุณ
น่าจะ เอาไงเนี่ย
<chuckles> แรงสุดใช่ แรงสุดใช่ไหม โอ้โฮ ดูดิวันนี้รถไฟโทมัสชนกันตกรางพังยับเลยครับ น้อง ๆ ทุกคน ดูสภาพดิ
โอ้โห
อื้อฮือ ดูดิ
เราเรา
อะไรนะครับ เรา เราต้อง น่าจะต้องพุ่งชนเลยครับ น่าจะพุ่งแรง ๆเลย
ไม่ได้คุณคุณมาตรงนี้ดีกว่าขับ
มาครับ อืม มาเอารถที่เป็นรถ รถแบบรถน้ำมันดีกว่าเนาะ
เอ่ออันนี้ไม่ได้ คุณ
<chuckles>
คุณนี่นี่นี่มาขับตรงนี้มานี่นี่นี่ตรงนี้เอาตรงนี้มา
ผม ผมกำลังหาปุ่ม delete อยู่อะตอนเนี้ย
นี่นี่คุณคุณมาขับเบอร์สิบเอ็ดมา
คือ เกมเกมมันจะต้องมีปุ่ม มา มา มาเบอร์สิบเอ็ด
นี่นี่นี่ฝั่งนี้เลย
ไหนครับ ไหนอะ มองไม่เห็นเลย
อีกฝั่งหนึ่งอ่ะ
อืม อ๋อ อยู่นู่นเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ อ่ะคุณมาขึ้นรถไฟมา
อืม โอเคครับ จัดไป
อันนี้ชื่ออะไรไม่รู้เหมือนกันนะ
ดูดิ
ผมตามไม่ทันแล้วมันเป็นตัวใหม่อ่ะ
อืม ใช่ ๆ ๆ มันเป็นตัวใหม่แล้ว อันนี้ อันนี้นั่ง อันนี้นั่งอยู่ตรงตู้ข้างหลังเนี่ยเปล่า ออกเดินทางเลย
เออได้ปะ
โอเค
นี่ครับเขาเนี่ยนี่นี่เนี่ย
โอเค
<laughs> ไปครับ ไปซิ่งกันดีกว่า
ไปครับ ซิ่งกันเลย
ล็อกซิ่งอะจึกจักจึกจักจึก
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวคุณ คุณ คุณวิ่งไปเลยนะ เดี๋ยวผมไปดักถ่ายรูปแป๊บนึง
คุณเอาตรงนั้นที่มันเป็นปกดิ
ได้ได้ได้
ไอ้รถพังอ่ะ
ตรงที่ อ๋อ ตรงรถเยอะๆใช่ไหม
ใช่
รถไฟโทมัสตกรางพังยับเงี้ยนะ
<laughs>
<laughs> โอเคตอนนี้มาสถานีแรกแล้วครับตอนนี้
โอ้ยอ๋อนี่เหมือนเหมือนในการ์ตูนเลยคุณ
ใช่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 เหมือนเป๊ะเลยนะอันนี้อันนี้ไม่รู้ว่า
เอ้า
map นี้มันเป็น map official เขาหรือเปล่าเนี่ยแต่ว่าแบบว่าเรื่องแบบเรื่องกราฟิกหรือแบบเรื่องการ์ตูนหรือแบบตัวละครอะไรคือแบบเป๊ะเลยนะ
เหมือนเป๊ะเลย
ใช่ ไม่ครับตอนนี้ผมรออยู่หน้าสถานีแล้ว
ไปแล้ว
อ่าโอเคคุณอยู่ชั้นชาลาชั้นชาลาข้างในนะอ๋อชั้นชาลาที่ห้านะฮะ
ใช่ ใช่
เออมาแล้วมาแล้ว
นี่ โอ้ย
<laughs> ชนแหละชนแหละไปแก
ไม่รู้เหมือนกันครับ
อ๋อคุณชนผมมาเมื่อกี้เลยตกรางเลย
เออผมชวนคุณอันนี้เป็นตู้ของนี่ที่ไว้ให้อะไรวะ เอโกดอนลากนี่
อ๋อใช่ใช่ใช่น่าจะเป็นรถด่วนป่ะ
ใช่ใช่อุ้ยคุณมีคันนี้คันหนึ่งด้วย
อืมป่ะ
ปะ
แรงไหมครับคันนี้
น่าจะแรงครับ
คันนี้นี่พอพอแรงวัดกับ ซี สี่สาม ได้ปะ
ได้ครับ
<laughs> โอเค
อุ้ยแรงนะ
มาเลยครับอ๋อแรงอยู่เนาะ อืมนี่ดูดิผมมาใส่ชุดตำรวจไทยนะดักรถคุณอยู่เนี่ย
เออ เอา หลุดตกราง
<laughs>
คุณกลับ
อ่าอ่าถอยมาถอยมาถอยมา
คุณคุณวาร์ปกลับไปที่นู่นดีกว่าไอ้ที่โทมัสนั่นอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเหมือนเขาจะแก้นั่นแล้วอ่ะ
อ๋อมันมันน่าจะหายบั๊กแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่คุณ เอ้ยมันผมผมบัก
อ่านี่ไงมาละอันนี้อันนี้อันนี้สีสีเขียวเบอร์เบอร์สามนี่คือใคร
เออ ผมไม่แน่ใจเหมือนโอเคมา
ออมออมรัตนาออมรัตนา
อ๋อใช่ครับแป๊บนะคุณ
มา
โอเคมา
โอเค
มามา
อ้าว
เฮ้ย
อ้าวนี่ไม่ใช่เราเหรอเนี่ยเอาตอนแรกตอนแรกตอนแรกนึกว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
รถอ๋อ ผมไปเข้าไปติดในรถมันอีกเอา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 บักบักบักโอเคไป
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไปครับไปครับไปครับเดี๋ยวมาออกเดินทางกันเลยดีกว่า
ไม่ไม่ไม่ใช่รถผมไม่ใช่รถผมคันนั้นอ่ะ
อ๋อโอเค
คุณเดี๋ยวพวกคุณสับรางให้ผมหน่อย
มามาเอากอร์ดอนเอา
เอากดดอนออกเอากดดอนออก
ได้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  อืม
ไปซิ่งดีกว่า
โอเคครับเชิญเลยครับ
ไป
<laughs> เอาเอาเบาก่อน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 
<laughs>
<laughs> เบาก่อนคุณผมยังไม่ให้คุณออกเลยนะโอ้ยตกรางอีกแล้วครับก็วันนี้เป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับรถไฟโทมัสนะครับผมเกมโทมัสแบบสมจริงนะดูภาพมันสมจริงมากเลยแล้วก็แบบว่าหน้าตัวละครหรือแบบ สถานีหรือฉากอะไรเงี้ยคือคือใช่เลยเนาะอันนี้คือเป๊ะเลยเนาะ
ใช่ใช่คุณก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ